อยู่นี่นี่เพิ่นเก็บไปแล้ว
ต้องขอไปหนาลง
เป็นยังไงไอทีเฮามื้อนี้ ไหวบ่ อากาศกำลังแดดออก
อ๋อมีแดด สบายอยู่
เฮ็ดไว้เฮ็ดหลายพ่วงแนวห้อยปลา
ปากกาปลาสวดปลาโดนคนละพ่วงนี่ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนี่แหละ เจ้าเปตองนี่แหละ
ของเขาอีหลีเบตอง
เขาเห็ดคอนเทนต์เนี่ยนะคอนเทนต์ไหม
ดำน้ำก็อึดกว่าหมู่เนาะ
<laughs>
ลงไปแต่ละเครื่องชั่วโมงมันบ่ได้จั่งใดปลา
เฮ็ดคอนเทนต์อีกแล้ว
ครับพี่น้องครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็พ้อกันอีกแล้วนะครับกับ เอ็ม.คนหาปลานะครับ
ว่าเหอะอันบ่ลุกกับบ่
มื้อนี้ก็มาครั้งที่สองนะครับ จากคลิปก่อนที่เฮามาก็เจอปลาไว้หลายครับ มื้อนี้ก็ มาตามล่าปลานิลโบกคือเก่าครับมาครับทีมงานเฮาก็ เป็นทีมงานเก่านะครับ อ่างล้อมไผ่พี่น้องผม อ่างเก็บน้ำล้อมไผ่ครับมื้อนี้ก็มาฮอดแต่เช้าครับ มาฮอดแต่เช้าเลยมื้อนี้บรรยากาศ ไปพี่น้องตาเบิ้งมื้อนี้ครับ มาตามล่าปลานิลอีกครั้งนะครับ ปีนี้ก็มาเป็นครั้งที่สองนะครับ อ่างเก็บน้ำล้อมไผ่ก็ เป็นรอบที่สองนะครับ มื้อนี้ก็จะเอาเป็นตัวยาวนะครับ
บ
เป็น่สวิมานะครับสวิมาเอาเป็นตัวยาวลงมื้อนี้ โอ้ยมาขังก้อนนัตสันลงยิ่งบ่ค่อยนั่นครับน้ำใส ถือว่าใสครับใสคักน้ำเห็นประมาณห้าหกเมตรพุ่นละ ห้าหกเมตรเจ็ดเมตรแปดเมตรก็เห็นครับน้ำใสครับ วันนี้ก็เอาเป็นตัวยาวมาครับหกสิบห้าเส้น ไปพี่น้อง ลุยครับ
ไอ้สี่คน ล่าปลาครับ
เด็กสวิงเก่งครับ
คิดค้นหมานครับผม
เออนี่ล่ะ
ก็แม็กค้นหาปลาครับ
ไปไปไป
บ่แม่นบ่แม่นแม็กคนยันเมียตัว
นี่ครับเวลาวิธีดำนะครับเทคนิคการดำของผมก็จะ หาซองแหนที่เป็นซองนะครับ ซองแหนที่พอลอดเข้าไปได้นะครับเราก็จะลอด ลอดค่อยๆไปนะครับ ค่อยๆเลื่อยไปตามซองนะครับ เทคนิคผมก็จะใส่เสียงเรียกเหมือนเดิมนะครับ นี่นี่พี่น้องผมอุปนิน นี่นี่นี่ครับยังบ่ทันไปนะครับ ยิ่งเรียบร้อยครับ ปลานิลอ่างนี่ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่นะครับอุดมสมบูรณ์นะพี่น้องผม นี่ครับค่อยๆข้านไปครับ ข้านไปตามพื้นเบาๆนะครับใส่เสียงขั้นปลาบ่เข้าก็ใส่เสียงเรียกนะครับ เรียก ไปเรื่อยๆนะครับจนปลาจะเข้านะครับ ตอนนี้ผมก็ ค่อยปลาอยู่นะครับ นี่นี่ออกมาแล้วพี่น้องผมนี่นี่นี่เอาไปแล้ว เดี๋ยวลองใส่เสียงเรียกไหมครับเพื่อปลาจะออกมาอีกนะครับ กั้นใจหันใจเข้าลึกๆครับ บ่โดนมันก็ออกมาอีหลีครับนี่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 มาแบบนี้เลยบาดนี้เรียบร้อยครับ จังหวะนี้ก็พี่แหนออกไปครับ ใส่มือซ้ายนะครับพี่แหนอีกมือหนึ่งก็อู้หลุมปลานิลพี่น้องผมอู้ปลาชะโดครับเอาตัวใดดี เอาปลานิลดีกว่าครับนี่เรียบร้อยครับ ขอโซ่แหน่จักหน่อย นี่ครับ ใส่มือใส่พี่แหนไว้เลยนะครับดำเลื่อยหาปลาเลยนะครับ เห็นหลุมข้างหน้าผมนะครับนี่นี่นี่ ต้องมีโตมันต้องอยู่แถวนี้นะครับคันเห็นหลุมนี่โตต้องมีนะครับ จังหวะนี้ก็ใส่เสียงเรียกเหมือนเดิมนะครับ ลองเสียงยิงเบิ่งพี่น้องผมบ่โดนครับปลาเข้าไก่แห้งครับ เอาไหมครับเอาไหม นี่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 ครับนี่นี่นี่ เรียบร้อยครับตัวนี้ ปลานิลหลุมใส่สวยนะครับ นี่เขาลงไปหอดพื้นนะครับคือคอยข้านไปนะพี่น้องผม ปลาจะบ่ค่อยมักอยู่หกปานใดนะครับส่วนมากจะเจออยู่เป็นแปลนจังซี่นะครับ เขาก็ใส่เสียงเรียกครับเรียกเหมือนเดิมนะครับ นี่พี่น้องผมมาแล้วครับ มาจังซี่เรียบร้อยครับ น้ำก็ลึกๆครับจุดนี้น้ำประมาณ สี่ถึงห้า เมตรนะครับ ขึ้นไปหายใจก็จะฮอดนะครับ อ่างเก็บน้ำล้อมไผ่นะครับน้ำใสเบิดปีเบิดแล้งพี่น้องผมนี่ครับ ปลากระหลายครับอุดมสมบูรณ์นะครับ นี่นี่พี่น้องผมนี่นี่นี่ เรียบร้อยครับ ใส่เสียงเรียกนะครับใส่เสียงเรียกเหมือนเดิมนะครับเบิ่งจังหวะปลาจะเข้านะครับเรามองซ้ายมองขวาให้ดีนะครับ บางครั้งปลาก็เข้ามาข้างๆเราอาจจะบ่เห็นนะครับ ใส่สายตานี่พี่น้องผมมาแล้วครับจ้องเบิ่งแต่โดนบันไดบุนี่เรียบร้อย ปลานิลตัวผู้นี่จะออกแดงๆนะครับสังเกตง่ายๆเลยก็ จะเป็นตัวแดงๆนะครับ ถูกแสงแดดนี่ก็สะท้อนแสงแบบบางตัวก็จะขาวโป๊ะเลยนะครับ ในจังหวะนี้ผมก็ได้ดำมาเจอดงปลาแหนนะครับ ผมก็ได้ใส่มือนะครับ กวดกวดออกนะครับ หาซองที่ปลาอยู่นะครับ นี่นี่จะดูพี่น้องครับจะดูจะดูดำมาเจอจะดูนะครับ ตามไปตามไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาจังหวะที่เดี๋ยวเรียบร้อยครับตัวนี้ นี่ก็เป็นบรรยากาศ พักเที่ยงพักยกนะพี่น้องผม กินข้าวเที่ยงครับพี่น้อง ปลาคอตัวนี้ คอไง ปลาคอแล้วเป็นปลาดูด้วย
ปลาคอไง ต้มพอดี
อ๋ออ๋อนี่มันนำเด้อ
นะครับพี่ครับก็
กระเพาะ
พักพักเที่ยงนะครับ เดี๋ยวยกสองลงไปไหม มามาครับข้าวเที่ยงเขาก็เป็นต้มนะครับต้มปลาคอ ปลาคอใหญ่
เดี๋ยว มื้อนี้แอก็ได้อยู่เด้อป่านนี้น่ะ
หาปลาสูตรตัวใหญ่ว่ายิงมาล่ะ
โอ้ย
หายากว่ะ
บ่ทันมันดอกประสูตรอ่ะไปหมด
นี่ก็มีเป็นลาบปลานะครับลาบปลากระสูบ
นี่ได้สามตัว พอหลับพอดีก็นั่นว่ามัน
โอ้ยสุดยอดเลยเนี่ย
บ่ได้หลับ พูดเดียวบ่ยิงมาสองสิ
นั่นบ่เตรียม
มาครับพี่น้องวันนี้กินข้าวน้ำกันครับ
ผมเปิดดูอยู่บ้าน
เออจะที่จะทางกี่ข่าวน้ำกันเด้อครับ
บ้านดงเอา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 ให้เพิ่นไป
เอาไหมเอาไหม
รอบเที่ยงแม็ก
ลาบปลา
เอา เอาไปเอาไปให้เพิ่น
แม็กเอายังนะ
เออ
ตามมันมันเลย
นี่กระต้มเด้อ ต้มปลาคอนี่
อุ้ยตู่เอาเลยวะ
เป็นยังไง
สี
อืม
คักเนาะ
สุดยอดสุดยอด
บ่หนูมาเช้าหนึ่งบ่ได้อุ่น
ใบอ่ะ ใส่ใบอ่ะ
บ่หนูก็ยังแซ่บคือเก่า
นะครับขออนุญาตกินข้าวสักก่อนบาทหนึ่ง อ่ะแซ่บๆน้ำกันครับ
มาครับมาครับกินข้าว
เราน้องกัน
เดี๋ยวถ้าเบิ่งยกสองครับ
บ้านยัง
ช่วงบ่ายนี่ปลาก็จะจับคู่นะครับนี่ครับ อยู่กันเป็นคู่จังซี่เลยนะครับผัวเมียนะครับผมก็เลือกเอาตัวผู้นะครับ นี่เรียบร้อยครับ อุ้ยปลาชะโดพี่น้องครับปลานิ่นครับชะโดเอาตัวใดดีชะโดใหญ่ครับเอาปลานิ่นดีกว่าครับ เรียบร้อยครับตัวนี้อู้ปลานิ่นใส่ใหญ่ครับ สาวเสือกขึ้นมานี่หนักตึกเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งโตกันครับปลาติดตัวใหญ่ขนาดไหนนะครับ นี่ก็เป็นป่าพวกสาหร่ายใต้น้ำนะครับ บ่แน่ใจว่าเป็นต้นหยังนะครับสวยงามพี่น้องครับ เฮ็ดให้น้ำใสนะครับจุดนี้ ดำเพลินเลยนะครับ น้ำแบบนี้ดำดำได้ทั้งวันเลยนะครับ เอาดำชมวิวไปเรื่อยๆใจเย็นๆครับ ดำเอาบรรยากาศนะครับ ในที่สุดมาเจอชะโดใหญ่พี่น้องผมเนี่ยอู้บักใหญ่ครับตัวนี้ คาดว่าน่าจะมีห้าถึงหกโลนะครับ เรียบร้อยครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ อุ้ยปลานิ่นครับปลานิ่นกำลังเฮ็ดหลุมนะครับนี่ครับ เรียบร้อยครับ โอ้ยางสวยครับตัวนี้ ขาวโป๊ะเลยนะครับ นี่ก็ส่งสัญญาณให้มือเก็บปลานะครับส่งสัญญาณเรียกนะครับ ให้มาซอยเก็บปลานะครับเป็นชะโดใหญ่นะครับ คนซอยนะครับ ก็จะมีคนเก็บปลาผู้หนึ่งนะครับ ดำน้ำกลนนะครับ เพื่อจะเป็น คนเก็บปลาเนี่ยนี่ครับ นี่คนเก็บปลามาแล้วอะ ทำหน้าที่เก็บปลาโดยเฉพาะเลยนะครับ บ่ต้องเฮ็ดหยังนะครับดำเก็บปลาอย่างเดียว ได้ยินเสียงปืนนี่ก็จะฮู้หน้าที่นะครับ นี่ ชะโดใหญ่ มาอีกหนึ่งตัวนะครับ ทีมงานเฮากะรวมไม้รวมมือกันดีนะครับ จะฮู้หน้าที่นะครับ หน้าที่เก็บปลาก็คือเก็บปลาอย่างเดียวนะครับได้ยินเสียงลั่นไกลนี่ก็คือต้องฟ้าวลอยมาเลยนะครับ เพื่อจะบ่เป็นการเสียเวลานะครับ นี่ครับ นี่ก็ได้ดำมาเจอเป็นฝูงนักล่านะครับ เป็นชะโดใส่ซ้ำแขนเลยนะครับ น่าจะมีหนึ่งกิโลนะครับ
บ่ค่อยพ่อปลาเลย ปลาบานปลาบานปะเนี่ย
โอ้ย ป่าไหม มาปวดมาโฟพี่น้องครับ โอ้ แบกกันเอวเคสเบิด เอ้ย มาเบิ่งผลงานพี่น้องผมขึ้นจากน้ำแล้วครับ นี่ โอ้ยปลาดูไง
ปลานิ่นไหม
ครับปลา
เอาเนี่ยเวียวไม่ได้ชื่ออย่างของเท่าเนี่ย
ผลงานปลาเขื่อนล้อมไผ่ครับ ปลาปลานินบูตามหาสำเร็จครับส่วนมือนี้ไม่แต่บักโบเนาะ แต่บักโบ
ปื๊ด สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ยี่สิบเก้า ปลานิ่นแต่ว่าบ่หอดมามาเขาได้สามสิบห้า ถือว่าเจ็ดตัวเนาะ
ก็ถือว่าผ่านครับมือนี้ ปลากัดได้ถือว่า
มื้อนี้ก็
ถือว่าหลายเลย
ถือว่า ได้ยิงแต่นี้อยู่โตนึงแล้ว
เพราะปลาเป็น
สองโต
หลายตัวครับเป็นร้อยสองร้อยเพื่อยิ่งบ่ถือ
อืม
พี่น้อง
ตัวนี้แหละบ่ใส่แรก
มื้อนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนะครับ คลิปหน้าก็จังพอกันไหมครับสำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณครับ